โอเคครับทุกท่านกลับมาเจออีกครั้งกับโชวานะฮะ และครั้งนี้เราก็ยังมาอยู่กับ Blade Master เช่นเดิมนะครับ คราวนี้มาเป็นคลิปรีวิว skill กันนะ มาเริ่มกันที่ skill class แรกกันเลยดีกว่า ท่าแรกนะฮะ Maximum Cannon 100 mana เป็นการยิงบอลไฟไปที่มือนะครับ จากมือนะ ซึ่งจะเป็นการดึงศัตรูเข้าหาตัวเองนะ เป็นท่าที่ใช้ง่ายมากๆครับ แต่ข้อเสียของท่าใช้ง่ายก็อย่างที่รู้กันว่ามันจะเบานะ ก็ เนี่ยครับ ใช้รับมอนลอยก็ได้นะ อย่างเช่น ZZX ครับ เนี่ยแบบนี้ก็ได้ครับ หลักๆจะใช้จับใน PVP เพราะว่าค่อนข้างใช้มานาน้อย แบบนี้ โอเค ท่าต่อไปครับ เอกลักษณ์ของเลเวน ไม่มีไม่ได้ Shadow Step นะฮะ เมื่อกดใช้ตัวเราจะกลายเป็นเงาครับ <coughs> ขอโทษนะฮะ ไม่ค่อยสบาย โอเค อีกรอบนะครับ กดใช้แล้วจะกลายเป็นเงา พุ่งผ่านได้ แล้วก็ตัวเราจะเป็นอมตะไม่โดน damage อะไรเลยนะฮะ แล้วก็ ระหว่างที่เป็นเงาเนี่ย กด Z จะเป็นการแทงผ่านตัวศัตรูนะครับ ต่อให้มีหลาย ๆ ตัวมันก็แทงผ่านหมดเลย ใช้กลางอากาศได้นะครับ มันทำได้แค่มีไหม ไม่ฮะ แก่นแท้สามารถกด skill อีกรอบเพื่อถอยหลังได้นะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็นอกจากถอยหลังมันยังเดินหน้าอีกได้นะครับ 1 2 3 อันตะกี้มันช้าไปครับ รู้สึกว่าจะแก้ให้ทำไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ช่างมันเถอะ แก่นแท้ยังทำได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือกด X แทน ถ้ากด Z มันแทงใช่ไหมครับ ถ้ากด X ต้องแก่นแท้นะ เลเวล 72 นะ มันจะเป็นการถอยหลังแล้วก็โยนระเบิดออกมา ซึ่งมันจะชะงักแป๊บเดียวครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ร่วมกับการเปิดคอนะฮะ นี่ครับ คอวิ่งไปเสียบต่อแล้วเราก็วิ่งไป combo ได้เลย ทำให้เกิด combo แปลกๆกลางอากาศได้เยอะนะครับ เอาใหม่นะ ตะกี้ผมกดผิด เนี่ย combo แปลกๆกลางอากาศ โอเค ท่าต่อไปครับ 200 mana นะฮะ Cannon Blade เป็นการยิงลูกไฟออกไปข้างหน้า ใช้ง่ายมากๆครับ คลิทุกดอก 300,000 กว่า <laughs> เทียบกับ Maximum Cannon นี่ damage คนละเรื่องกันเลยครับ เป็นท่าที่ใช้ง่ายครับ เพราะว่ามันจะลากมอนทุกตัวไปรวมกันด้วย ข้อเสียคือห้ามยิงจ่อ ถ้ายิงจ่อมันแป๊กทันที เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เนี่ยฮะ ถ้ายิงจ่อนะ อ้าว แก้แล้วนี่หว่า เพิ่งรู้จริงๆ เพิ่งรู้ครับ ปกติยิงจ่อนี่มันจะทะลุไปเลยไม่โดน อ่ะท่าต่อไปครับ Power Assault เป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วเอาไหล่กระแทกนะ ค่อนข้างเบาครับ แต่ข้อดีของมันคือไวมากแล้วก็ไกลมาก เนี่ยนะครึ่งจอนะ1 2 3พุ่งเข้าไปหาได้เลยฮะ แต่200 mana ปัจจุบันผมว่าเบาแล้วครับ ถ้ามีคอก็จะตามไปเสียบตอนหลังไม่ให้มันล้มได้นะจ๊ะ โอเค ท่าต่อไปครับ 300 mana ของเรา Seven Burst ชื่อ Seven ใช่ไหมแต่มันเป็นการยิงระเบิดยิงลูกไฟออกไปหนึ่งนัดแล้วระเบิดออก9ฮิต มันเซเว่นตรงไหนเนี่ย เบากว่า Cannon Blade อีก <laughs> ดูครับ โคตรเบา เดี๋ยวผมอัพpersistent ให้แล้วกัน เอ้ย useful นะฮะ โอเค เดี๋ยวให้ดู damage นะครับ ดูดีขึ้นมาหน่อยฮะ เอาอีกรอบนะครับ Seven Burst โอเคครับ แรงขึ้นมาเยอะเลย โอเค ค่าต่อไปครับ 30 mana Flame Sword เป็นการฟาดดาบแล้วก็ทำให้เกิดเปลวไฟทิ้งไว้ แบบนี้ฮะ เปลวไฟจะไม่ทำให้ชะงัก แต่ว่าตอนฟาดดาบนี่ชะงักเต็มๆ ก็ท่าต่อ combo นั่นแหละครับแต่ฟาดดาบ ค่อนข้างแรงนะ เนี่ยครับ ตัว damage ปกติ skill ก็ราวๆแสนก็กว่า ตะกี้กด200 mana ได้300,000นี่30 mana นะทุกท่าน แล้วค่อนข้างออกไวมากครับ ออกไวมากจริงๆ เนี่ย กด combo ต่อได้เลยอะโอเค นี่คือ combo ของคลาสแรกนะครับ Flame Sword เป็นท่าที่หากินได้ยาวเลยนะ แต่อย่าลืมนะครับ Shadow Step ต้องมีติดไว้อย่าออกเชียว มาดู skill คลาส Sword Taker กันบ้างนะฮะ โอเคครับ มาเริ่มที่ท่านี้กันเลยดีกว่า Finishing Slash นะครับ35 mana จะเป็นการพุ่งผ่านร่างศัตรูไปพร้อมกับฟันให้เกิดรอยฟัน6ฮิตนะฮะ จะเป็นท่าที่เท่มากครับ ป๊อปแบบนี้ ถ้ามีหลาย ๆ ตัวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูนะ ถ้าเรามีหลาย ๆ ตัว ป๊อป เขาเรียกกันว่าเลี้ยงฮิตนะฮะ แต่ละตัวก็จะโดน 6-8 ฮิตนะครับ แต่ความลับอีกอย่างหนึ่งของท่าคือ ถ้ามีตัวที่ตายตั้งแต่โดนฮิตแรกๆ ไอฮิตที่เหลือที่มันควรจะ6ฮิตมันจะแชร์ไปหาตัวที่เหลือครับ เนี่ย สังเกตว่าตัวนี้ตอนแรกไม่โดนนะครับ แต่มันจะโดนตัวที่ตายไป ท่านี้ยิ่งโดนหลายตัวยิ่งเบาลงนะครับ ควรระวัง คือถ้าเกิดโดน4ตัวเนี่ยสังเกตว่าจะโดนตัวละ2ฮิตเท่านั้นครับ แต่ถ้าเกิดมีตัวหนึ่งใกล้ตาย อย่างนี้นะครับ แล้วผมฟันแฟดไป ไม่ตายว่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ ที่เหลือมันจะโดนฮิตรัวมากขึ้นนะจ๊ะ โอเคท่าต่อไปเลยดีกว่า skill หากินและน่าจะเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้หลายคนมาเล่น Blade Master ครับ Shockwave 200 mana ต้องปากลางอากาศเท่านั้นนะ ดูฮิตรวนสิครับทุกท่าน ก็อย่างที่เห็นนะครับ Shockwave จะเป็นการปาคลื่นดาบลงไปข้างล่างเฉียงลงมาแบบนี้นะ ซึ่งความฮิตรัวมันจะไวระดับโลก ดูความรัวของฮิตนั้นสิ และที่สำคัญตอนแก่นแท้มีโอกาส 50% นะครับ ที่จะ skill จะเจาะเกราะแล้วทำ damage เต็มๆ ไม่มีอะไรป้องกันได้ โคตรแรง อีกรอบนะ ผมชอบความรัวของมันจัง เกณฑ์มานะค่อนข้างดีนะ โอเค ท่าต่อไปครับ Berserker Blade 100 mana แก่นแท้หรือถ้าเกิดอัพ critical จะใช้ 120 นะครับ เป็นการฟาดดาบลงมาอย่างรุนแรง3ฮิตนะฮะ ทำล้มนะครับ แต่เป็นท่า100 mana ที่ damage ไวและแรงมาก 793 ฮิต ล่าสุดโดน nerf ไปแล้วเหลือ 455 ครับ น่าใช่ไหมเนี่ย ทำล้มด้วย มันไวก็จริงครับ แต่ว่าทำล้มนะ แต่ท่านี้จะค่อนข้างดีสำหรับเวลาเราเจอศัตรูตัวแดงที่มันไม่ล้มไง เพราะมันฟาดไวมากเลย ท่าต่อไปครับ Fatal Vow Action จะคล้ายๆ Flame Sword ครับ คือเป็นการฟาดดาบไปข้างหน้า ทำให้ศัตรูติดเลือดออก แล้ว cooldown แค่2วิเองนะ ถ้าเกิดอัพแล้ว cooldown มาครับ แล้วอย่าลืมว่าเลือดออกเกมนี้มัน stack ได้ ก็ศัตรูก็เลือดไหลรัวๆ ไม่ได้ใช้ในลงดันแน่ๆ เพราะว่าใครจะรอให้มอนเลือดออกตายจริงไหม ถึงมันจะใช้ 20 mana ก็เถอะ จะถูกใช้ใน PVP มากกว่าครับ นี่ผมถอดดาบนะ โอเค ท่าต่อไปครับ Armor Crash จะเป็นการทุบเกราะลดพลังป้องกันกายภาพลงครับ แบบนี้เลย เป็นการลดป้องกันกายภาพนะครับ จากนั้น skill เวทจะไม่มีผลอะไรทำให้โจมตีได้แรงขึ้น แล้วก็ไม่มีผลอะไรในห้องเห็ดนะครับ ห้องเห็ดเพราะว่าไอเห็ดพวกนี้ป้องกันเป็นศูนย์อยู่แล้ว ลดไปก็ศูนย์อยู่ดี มันติดลบไม่ได้นะ ตามนั้นแหละก็มักจะเป็นการใช้เปิดกับบอสก่อนที่จะออกท่าแรงๆตามมานะครับ โอเคมาดูท่า300 mana สายดีดีกว่า ท่านี้เป็นหนึ่งในท่า1ใน3ท่าในเกมนะครับที่ skill damage ไร้ขีดจำกัด Hypersonic Stab ชมชัดๆอีกครั้งนะครับมอนตัวเดียวนะ เอาใหม่นะครับ Hypersonic Stab 1ตัว โอ้ยตัวนี้ก็ได้1ตัว damage skill จะออกเป็น2ฮิตนะครับ ชัดๆอีกทีนะครับ ให้สังเกตว่ามันออก2ฮิตจริงๆแต่อันนี้มันตายตั้งแต่ฮิตแรกนะครับเอาใหม่ อ่ะ เนี่ยฮะมันขึ้นซ้อนมา2ฮิตแบบนี้ แล้วพอผมไปใช้กับกลางดงเห็ด ครับ มันโดน2ตัวใช่ไหมตะกี้แต่ว่า2ตัวโดนตัวละ4ฮิตนะครับ ยิ่งมอนซ้อนกันเยอะเท่าไหร่ skill นี้จะยิ่งแรงขึ้นแล้วขอบเขต damage มันคือไร้ขีดจำกัด ดูฮะ ผมซ้อนกัน4ตัว damage นี้ขึ้นหลักล้านแล้ว แต่ทั้งนี้การซ้อนกันควรจะยืนชิดๆกันเลยนะฮะแบบนี้ แล้วมันจะฆ่าทุกตัวไปพร้อมกันเลย อย่างไรก็ตามท่านี้ใช้ไปถึง300 mana นะครับ อัพ life มาลด mana ค่าใช้ skill ก็ เหลือ240แต่ถึงอย่างนั้นถ้าเกิดเราใช้กับมอนกลุ่มเยอะๆเนี่ยค่อนข้างจะได้ mana กลับคืนมาคุ้มนะครับ ผมขอถ่ายมอนไปรวมกันก่อน แบบนี้นะฮะ mana ได้คืนมาค่อนข้างเยอะครับ และที่สำคัญคือตอน blast มันไม่ได้เป็นฮิตเดียวนะฮะมันจะกลายเป็น10ฮิตนะครับ ซึ่งถามว่ามันดีกว่าเดิมไหมแย่กว่าเดิมนะสำหรับผมคือมันฮิตรัวแล้วมันเก่งเกต blast ได้ก็จริงเนี่ยแต่ว่ามันกลายเป็นว่า มันขาดทำให้ damage ไม่ไร้ขีดจำกัดแล้วนะครับ เหมาะกับเวลาที่จะเชือดบอสนะ มันก็แรงนะครับแต่เทียบกันดูถ้าเกิดตะกี้เชือด3ตัว damage ผมขึ้นหลักล้านไปแล้ว เอาใหม่ ผมถ่ายบอลไปรวมกัน1 2 3โห จะค่อนข้างเบากว่าเดิมนะมันจะแรงกว่าเดิมก็ต่อเมื่อเราใช้กับบอสตัวเดียวนะครับมันจะแรง 5,540 skill 300 mana ได้แค่นี้เองเหรอจาน คอยดูต่อสิใจเย็น อีกรอบนะครับ โอเคพอแล้วแหละ เปลี่ยน skill แป๊บนะเห็ดนะ เดี๋ยวเพิ่งมากวนเต้ ลงไป บอกให้ลงไป อ้อย ไอออร่าไฟฟ้าเนี่ยตัวดีครับมันจะลากมอนมา โอเค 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 เรียบร้อยครับ ฮะ shockwave ลืมออก โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ skill แรกครับ Bloody Excel 250 mana เมื่อใช้แล้วจะเป็นการ อาบเลือดไปที่อาวุธครับ นี่นะฮะสังเกตว่าที่ดาบผมมีออร่าขึ้นนะครับเป็นออร่าสีแดงๆแบบนี้ เทียบ damage skill แล้ว 703,000 ถือว่าเบานะถ้าเทียบกับ Hypersonic Scream ใช่ไหมครับ300 mana แต่มันไม่ได้มีประโยชน์แค่นั้นไง ดูอีกรอบนะครับ Bloody Excel ตอนปิดออร่าแล้ว เนี่ยฮะ สังเกตนะครับว่าดาบผมมีออร่าอยู่ ออร่านี้ทำอะไรได้ดูเองนะฮะ ถูกต้องครับ เป็นการ buff ดาบระหว่างนี้ทำให้เราตีแล้วดูดเลือด นั่นทำให้ Blade Master แทบจะกลายเป็นสายที่โซโล่ได้ดีที่สุดในเกมด้วยเหตุผลที่ว่ามันแทบไม่มีวันตายครับถ้ามันเลี้ยงออร่าเปิดดาบไว้ได้ ไม่ว่าคุณจะโดนตีเยอะแค่ไหนคุณสามารถดูดเลือดกลับมาเต็มได้ ดูดเลือดคิดเป็น 10% ของ damage ที่ทำได้ครับแต่ว่าทางนี้จะไม่มีผลกับ damage จาก skill นะ นอกจากนั้นมันยังจะติด debuff ตัดขาแบบที่เห็นในรูปเนี่ยฮะก็คือมันจะทำให้ วิ่งไม่ออกครับถ้าโดนใน PVP คือเรากดวิ่งไม่ได้ติดตัดขา โอเค อันนี้ bug นะครับออร่าดาบไม่ออก แต่ว่าไม่ดูดเลือดจาก Special Skill นะครับแบบนี้ไม่ได้ดูดเลือดต้องดูดจาก Active เท่านั้นไออย่างเงี้ยบวก โอเคไปดู Active กันบ้างดีกว่าSonic Slash ครับ40 mana เป็นการฟันดาบรัวๆไปข้างหน้า โคตรเท่ ประเด็นมันคือ1 cooldown นานครับ2ช้า ไม่มีใครมานั่งรอให้คุณฟันรัวๆหรอกจริงไหมในดันอะ เป็นท่าที่เท่ๆในดันอย่างเดียวครับ เอ้ยใน PVP นะ เพราะประโยชน์ของมันใน PVP คือการจับครับระหว่างที่เราฟันเนี่ยเราติดตัวแดงไม่มีอะไรสวนเราได้ครับ แต่ท่านี้มันค่อนข้างนาน ทำให้เราสามารถใช้ฟันสวนกับศัตรูที่กำลังเข้ามาตีเราได้ โอเคท่าต่อไปครับ Cut Tendon 40 mana เป็นการใช้ดาบตัดขาตัดไปที่เส้นเอ็นนะ ก็คือจะทำให้วิ่งไม่ออก โอกาสติด 50-50 นะครับ เป็นท่าที่ค่อนข้างพุ่งไปข้างหน้าไกลเหมือนกันนะ ดูใหม่นะ เอาใหม่สิ เอาไป เนี่ยครับพุ่งไปข้างหน้าค่อนข้างไกลแต่ว่ามันจะไม่โดนข้างล่าง ต้องอยู่ระดับเดียวกันนะ ใช้ใน PVP ครับคือตัดไม่ให้ศัตรูวิ่ง มักจะพยายามใช้ตอนก่อนปิด combo นะเพื่อเวลาที่เขาล้มแล้วลุกขึ้นมาเนี่ยเขาจะหนีไม่ออกครับ ยิ่งถ้าเกิดใช้คู่กับธาตุพิษนะ โอ้ยหนีสายนี้ไม่ได้เลย โอเคมาดู Special Skill อันนี้กันนะครับ Shockwave เหมือนเดิมครับแต่เป็น Shockwave Cutter มันต่างจาก Shockwave ยังไงอันแรกยังไงอาจารย์อย่างนี้ไง ไปข้างหน้าเลยครับทางตรงเลยกว่าสะดวกกว่าเยอะครับ ใช้ที่พื้นก็ได้นะจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดจะเอา damage เต็มๆนะครับเราต้องเริ่มจากการกระโดดสักนิดนึงแบบนี้ แล้วไอ้ตัวที่อยู่ข้างล่างครับมันจะโดนลากยาวจากข้างล่างขึ้นข้างบนเลยตามรูปนะจ๊ะ1 2 3เนี่ยฮะมันจะรัวกว่าแล้วแรงกว่า โอเค ท่าต่อไปครับ Giga Drive 175 mana นะครับ เป็นท่า buff ดาบอีกแล้วนะฮะสังเกตว่าเป็นออร่าที่ตัวของเรา ระหว่างนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นและ skill ที่เป็น skill active ทั้งหลายเนี่ยฮะอย่าง Sonic Slash หรือ Cut Tendon หรืออย่าง Finishing Slash ครับ cooldown เหลือแค่1วินาทีเท่านั้น สนุกกับการรัว skill หรืออย่างนี้ก็ได้ ทั้งนี้ cooldown เหลือ1วิไม่ได้หมายความว่า skill ไม่ใช้ mana นะเพื่อนๆ skill มันยังใช้ mana อยู่นะ ดังนั้นอย่ามัวแต่รัว skill เพลินอย่าลืมตีเก็บ mana กันด้วย โอเคครับสนุกสนานกันเพียงพอ ท่าต่อไปนะ Wolf Fang จ้ะ Wolf Fang เป็น skill 100 mana ที่จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าครับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่โดนเนี่ยเราจะได้ mana คืนมาครึ่งหนึ่งของที่ใช้อันนี้ผมอัพลด mana นะให้เหลือ80นะครึ่งหนึ่งของมันคือ40เนี่ยครับกระโจนไปถ้าไม่โดนได้ mana คืน แต่ถ้าโดนล่ะมันจะแบบนี้ฮะ คือ แตะหัวแล้วก็กระทืบทำให้ลอยครับสามารถวิ่งเข้าไปรับได้ถ้าเกิดไวพอ ถ้าใช้ติดมุมก็อาจจะต่อกับ combo อย่างอื่นได้นะครับ ก็ถ้าต่อ combo นั่นแหละอย่าไปคิดอะไรมาก หรือถ้าเกิด300 mana รวยก็อาจจะมาทำแบบนี้ก็ได้นะ และดูเบากว่าเดิมเนาะ ใช้ใน PVP ครับท่านี้ได้ทั้งโดดหนีโดดเข้า โดดจับอะไรได้หมดเลย นะเน้นความว่องไวเป็นหลักครับ Wolf Fang โอเค มาดู ulti ของสายนี้กันดีกว่าครับ Hyper Skill Extreme Blade เมื่อก่อนเป็น hyper ที่ถูกจัดว่าเป็นท่าที่ออกไวที่สุดในเกมนะครับ ล่าสุดโดนแชมป์ล้มไปแล้วคือ Crimson Rose นะฮะ แต่ผมโหวตให้เป็น hyper ที่โกงที่สุดในเกม เพราะอะไร มันเพิ่ม damage ได้ครับ ปกติ hyper skill เกมนี้จะไม่ได้รับผลจาก skill ใดๆทั้งสิ้น แต่ไม่ใช่กับ Blade Master ไง Blade Master มีท่า buff 2ท่าครับ คือ Bloody Accel buff โจมตี 20% Giga Drive และดู damage skill Extreme Blade นะครับ อ่ะ เปิดกล้อง dynamic ให้นะ 1 2 3ช็อปอย่างเท่ แล้วทีเดียวตายเลยครับ ดูใหม่ ถ้ามันออกไวแล้วมันดูดมอนเข้าไปหาตรงกลางครับ โดนยังไงก็โดนเต็มๆแน่นอนอ่ะ เรียกว่าเป็นท่าที่ขาดมือไม่ได้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะว่าต้อง buff ดาบ2ท่าก่อนใช้ โอเค รีวิว skill พอหอมปากหอมคอแล้ว ผมยังไม่ได้เปลี่ยนทรานให้กับตัวนี้นะครับ มาดูแนะแนวการจัด skill ดีกว่านะฮะ ผมไม่แนะนำใน PVP นะครับ เพราะว่าผมเล่นสายลงดันอย่างเดียว Giga Drive กับ Bloody Accel จะเป็น2 skill ที่ไม่ควรออกห่างจากช่อง skill นะครับ มัน buff damage ยิ่ง Bloody Accel ยิ่งแถมดูดเลือดให้ด้วยครับ ดู ส่วน Giga Drive เนี่ย มันจะเป็นท่าที่เปิดรัวๆก็ได้ครับ เปิดตอนบอส เพราะอะไร อย่าลืมนะครับ เรามีสิ่งที่เรียกว่า Finishing Slash นะครับ นอกจากทำ damage ได้แล้วเนี่ย Finishing Slash ยังจะช่วยในการอ้อมด้านหลังครับ ดังนั้น Blade Master จะเป็นตัวที่พลิ้วมากเวลาตีบอส เพราะว่าบอสตีไปอีกทางนึงแล้วก็หลบไปอีกทาง หรือถ้าเกิดเราไม่สะดวกใจจะใช้ Finishing Slash เนี่ย ใช้ Shadow Step ก็ได้ครับ Shadow Step ก็เป็น Active ดังนั้นมันก็จะได้รับผลจาก skill นี้เช่นกัน Giga Drive นะ เนี่ยฮะ แต่ว่าข้อเสียของ Shadow Step คือมันจะพุ่งผ่านไปไกลพอสมควรครับ จะใช้เทคนิคแบบนี้ก็ได้ไม่ค่อยบ่อยนะ เพราะว่ามันเบาครับ ถ้าเทียบกับ Finishing Slash ที่มันเจาะเกราะด้วยนะ แล้วก็ ความดีอีกอย่างหนึ่งของ combo Giga Drive กับ Finishing Slash คือมันคิดรัวครับ เรียกคอได้รัวๆเลย เนี่ยฟัน2เซตได้คอ1อันครับ ฟันรัวเลยนะ แล้วคอก็พุ่งรัวๆเหมือนกันครับ โอเค ส่วนอีกช่องหนึ่งที่ผมเว้นเอาไว้ก็ฟรีสไตล์นะฮะ ส่วน Shockwave ใครหลายใจไม่อยากใช้2ปาลง 203,000 นะครับ ปาไปข้างหน้า 200,000 critical ใกล้ๆกันนะครับ อ่ะผม buff ดาบให้ด้วยอ่ะ เทียบอีกรอบนะครับปาลง 380,000มีคอไงครับโอเคเอาใหม่ 301,000เห็นชัดๆนะครับว่าเราควรเอาท่าไหนในการปาบอส Shockwave ไม่ใช่ท่าที่แรงนะ 300,000นี่คือสำหรับ200 mana ผมว่าเบามากไม่เชื่อไปดูท่าของเอลซอร์ก็ได้ครับ เลเวลใกล้ๆกันนะฮะ Mega Slash ที่ 200,000 กว่านั่นคือ100 mana Shockwave 300,000นี่ถือว่าเบามากครับ ดังนั้นเนี่ย Shockwave เนี่ยเวลาเพื่อนๆเอาไปลงดันเนี่ยต้องมั่นใจนะว่าปาแล้วมอนตาย เพราะถ้าไม่ตายเป็นภาระปาร์ตี้นะต้องไปตามเก็บมอนนะเพราะมันทำกระเด็น แต่สอนบอสเนี่ย ปาลงมันข้อดีของมันคือมันลอยตรงๆครับ แล้วเราตามไป combo ต่อได้ด้วย Shadow Step ดังนั้น skill เอามาอย่างเดียวได้แต่ว่าต้องรับผิดชอบเพื่อนในปาร์ตี้ด้วยนะไม่งั้นเราลงกันเราสนุกคนเดียวเพื่อนก็ไม่สนุก โอเค มาดูรีวิว passive กันดีกว่าครับเพราะว่า passive เขาทำอะไรกันได้บ้าง อันแรกครับ Fine Swordsmanship เป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตี 9% ซึ่งทำให้สายนี้ตีไวมากๆ เราไม่เทียบกับสายอื่นดูครับเราไม่เล่นเลเวลสายอื่นดูจะพบว่าสายนี้ตีไวมากจริงๆท่าที่ 2 ของเรา Blade Mastery เป็นการเพิ่มโอกาสติด critical ไปตรงๆเลยนะจ๊ะ อันนี้คือบวกตรงๆเลยครับ 8% 6% นะฮะเลเวล 92 ถึงจะได้ 8% ท่านี้ครับ Victor Dignity จะเป็นการ เพิ่มพลังโจมตีเมื่อเราเลือดเหลือเยอะ ดังนั้นมันจะค่อนข้างสำคัญนะครับที่เราจะต้องเลี้ยงเลือดให้เยอะตลอดเวลาแล้วทำไงล่ะเลี้ยงเลือดเยอะๆใช่ buff ดาบดูดเลือดรัวๆครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 15% ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะ โอเค passive ต่อไปครับ Winning Strategy ยิ่งเรา combo มากขึ้นครบทุก 5 combo เนี่ยเราจะได้รับ buff ที่ช่วยเพิ่มโอกาสติด critical แล้วก็ได้ mana จากการโจมตีมากขึ้น ทับซ้อนได้สูงสุด 5 นะครับ แปลว่า critical มันจะได้สูงสุดคือ 25% แล้วก็ได้ mana เพิ่มขึ้นคือ 30% ดูนะผมฟัน Z ตอนนี้ได้ mana คือ ประมาณ 5 ใช่ไหมครับหรือ 4 นั่นแหละ อ่ะแล้วผมก็จะ combo ไปเรื่อยๆให้สังเกตมุมบนขวานะครับว่าตอนนี้ stack ผมเลเวลค่อยๆเพิ่มขึ้น ขั้น 5 แล้วนะฮะ แล้วคราวนี้ผมจะไปดูว่าตี Z ของผม ได้ทีละ 6 ทีละ 7 แล้วครับดู ได้ mana เยอะขึ้นนะฮะ แล้วก็โอกาสติด critical เยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ตีแป๊บๆ cri ตีแป๊บๆ cri Passive level 60 บวกได้เยอะสุดคือ 30% นะ6คูณ5ฮะ ที่เลเวล99 passive นี้บวกให้อีก 8%นะครับ แปลว่าค่า critical สายนี้เริ่มต้นที่ 38%ถ้าเพื่อนๆขยัน combo นะ ดังนั้นเพื่อนๆ เวลาอัพ status เนี่ย มาลงทาง critical แค่สักประมาณ 30-40%ก็พอแล้วครับ ก็จะได้สายที่ cri แทบจะทุกดอกแล้ว Passive level 99 อีกอันนึงครับ Emergency Escape หรือภาษาอังกฤษอันนึงจะเรียกว่า Evacuation มันต้องเห็นเนาะ อธิบายให้เข้าใจง่ายก็คือ เมื่อเราโดนตีจากด้านหลังหรือโดนตุ๋ยหลังแบบนี้ มีโอกาสที่เราจะใช้ Shadow Step หนีออกมาเอง แต่เราต้องมี mana อย่างน้อย 15 หน่วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปล่อยให้เห็ดตีก่อน เนี่ยฮะ มันออกเองผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ นี่ครับความอธิบาย skill มี cooldown 45 วินาทีนะฮะ แล้วเราต้องใช้ mana 15 หน่วยด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเราคิดว่า cooldown มันจะติดแล้ว เราสามารถเตรียมกด X หรือกด Z เพื่อ Shadow Step สวนได้เลยนะครับ เพราะอย่าลืมนะว่า Shadow Step พอกดใช้เนี่ย มันจะสามารถต่อด้วย Z หรือ X ก็ได้ หรือว่า พุ่งไปพุ่งหลอกแบบนี้ก็ได้ เนี่ยฮะ แบบพุ่งไปแบบว่าจะตีแล้วเราก็หลอกว่า เอ้ยหลบ โยนระเบิดออกมาแทน เป็นท่าดักที่ดีมากครับ โอเค รีวิว skill ของเลเว่นก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ปิดคลิปครับ